มาเบิ่ง ระยะ แทงยอดของทุเรียนครับอีกแทงยอดอ่อน หรือ เอิ้นว่าตั้งเขี้ยวตั้งปีก็ได้ครับ แล้วแต่ผู้ที่จะเอิ้นนะครับนี่ครับ ยอดเล็กๆนี่ครับ ระยะนี้ก็สิ ระวังพวกเพลี้ยนะครับ ดูแลเพลี้ยให้ดีครับ มาเบิ่ง ระยะ แทงยอดของทุเรียนครับอีกแทงยอดอ่อน หรือ เอิ้นว่าตั้งเขี้ยวตั้งปีก็ได้ครับ แล้วแต่ผู้ที่จะเอิ้นนะครับนี่ครับ ยอดเล็กๆนี่ครับ ระยะนี้ก็สิ ระวังพวกเพลี้ยนะครับ ดูแลเพลี้ยให้ดีครับ มาเบิ่ง ระยะ แทงยอดของทุเรียนครับอีกแทงยอดอ่อน หรือ เอิ้นว่าตั้งเขี้ยวตั้งปีก็ได้ครับ แล้วแต่ผู้ที่จะเอิ้นนะครับนี่ครับ ยอดเล็กๆนี่ครับ ระยะนี้ก็สิ ระวังพวกเพลี้ยนะครับ ดูแลเพลี้ยให้ดีครับ